สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมา รีวิวเกี่ยวกับระบบของ bandicam นะครับว่าทำยังไงจะให้พูดมีเสียงนะครับ ก็วันนี้ก็มีคนมาพูดด้วยครับ ผมขอเสียงหน่อยครับ เห็นไหมครับ ก็มาคุณนิวนะครับ ก่อนแรกเลย ก็เข้าไปที่ target นะครับ ก็กดตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวที่ผมเนี่ย เห็นเมาส์ผมไหมครับ นี่ไง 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 เสร็จแล้วก็ วิดีโอ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าอยากให้มันเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมเอาแบบนี้ครับ มันง่ายสุดละ ต่อไปก็ hotkey นะครับ จะเอาแบบไหนก็ได้ครับ คือเราจะเล่นเราจะใช้ตัวไหนก็ได้ครับ แต่ผมเอา F11 นะครับ ส่วน format นะครับ ก็มันจะ ผมถ้าอยากให้ภาพมันสวยนะครับ ก็นี่ครับ ข้างล่างสุดเลยครับ ที่ผมเช็คอยู่เนี่ย ส่วนไอ้ about นี่นะครับ ก็คือมันจะบังคับให้เรา ซื้ออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันจะสามารถโหลดอัพได้นานกว่า10 นาทีนะ แต่ผมไม่ซื้อ ซื้อทำไม โอ้ใช้แค่10 นาทีก็ได้ ก็เนี่ยส่วนมาการเนี่ยล่อนะครับ ก็ use เนี่ย ตรงนี้คือ option คือเราจะเซฟไว้ตรงไหนก็ได้ เดี๋ยวผมเซฟไว้ใน document นะครับ ก็ บางคนก็อาจจะเซฟไว้ใน desktop ก็ได้นะครับ เอาคุณนิวครับ ผมขอเสียงหน่อยครับเมื่อคุณเงียบอย่างนี้ครับ อย่าหัวเราะดิครับ ก็วันนี้ก็รีวิวแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ